นะคะ เรามากิน สาคูกันนะคะนี่ดู สาคูเราทำเองเลยนะคะนี่น่ากินไหม อันนี้พริก ไม่มีพริกขี้หนูสวนเนาะมีแต่อันนี้ก็ได้เผ็ดเหมือนกันเนาะ มาชิมกันเลยนะคะ กินกับผักเยอะๆกินกับผักเนี่ย กินกับผักชี ผักพริก พริกกรอบกรอบพริกที่เราปลูกเองนะคะเพิ่งเก็บ เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เผ็ดเหมือนกัน อยู่บ้านว่างๆไม่ได้ เมื่อก่อนขายของตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วมันไม่มีอะไรทำเนาะ แต่ถ้าเราไปขายอยู่นู่นก็สงสัยจะ เงียบกันแหละเนาะเพราะว่าโควิดคนไม่กล้าออกจากบ้าน อีกคำหนึ่ง ผักชี ตามด้วยพริก เผ็ดเผ็ดเหมือนกัน ผักกาด กินผักเยอะๆอีกหนึ่ง อร่อยมาก อีกหนึ่งลูก โตๆผักกาด พริก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ชวนมากินสาคูไส้หมู ฝีมือเราทำเอง ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ ดูเลย อร่อยด้วย แล้วก็เผ็ดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาอีกหนึ่งลูก พริก ผักชี ขอบคุณนะคะ